เหตุผลสำคัญที่แมวชอบนอนบริเวณขา ต้องการความอบอุ่น ร่างกายของคนมีอุณหภูมิที่สูง และสม่ำเสมอเป็นเหมือนบ่ออุ่นๆสำหรับแมวได้เป็นอย่างรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง การนอนระหว่างขาทำให้แมวรู้สึกว่าเจ้าของสามารถปกป้องพวกมันได้ในช่วงเวลาที่พวกมันอ่อนแอที่สุดคือตอนนอนหลับความผูกพันและเชื่อใจ เป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจ และรักเจ้าของการนอนอยู่ใกล้ๆช่วยให้พวกมันสบายใจ สร้างอาณาเขต แมวจะทิ้งกลิ่นของตัวเองไว้บนตัวเจ้าของเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของและสร้างความคุ้นเคย พื้นที่จำกัดความใกล้ชิด หว่างขาเป็นพื้นที่จำกัด ที่ทำให้แมวรู้สึกอบอุ่น และเหมือนอยู่ในที่แคบที่ปลอดภัย แถมยังได้อยู่ใกล้ชิดกับทาสอีกกฎสารานุกรมฟ้าพฤติกรรมนี้ถือเป็นเรื่องปกติ และเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าเหมียวมีความสุข และไว้ใจคุณมากครับ